สวัสดีครับเข้าสู่รายการคิดซ่าป้าบอลครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม SPS เอ้ยใช่ไหมวะ ตามนั้นนะครับของปี 2015 นะครับ ซึ่งผมมาเล่นตามแมตช์ที่มันจะนั่นก็คือปารีสแซงแชแมงกับ เรอัลมาดริดซึ่งผมต้องมารับเป็นเรอัลมาดริดนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มเลยครับ
ข้าวแต่ไม่ แถมข้าวข้าวลูกใหญ่ แถมข้าวกับข้าว
โยนไปให้เขา
แล้ววันนี้ไม่ถึงข้าวแล้ว
ใครวะ มันดันไม่ขึ้นชื่อนะครับ ลามอสสกัดแล้ว มาเซโล กาซิยาส อิสโก ห้ามจริงมันควรปรับเป็นอะไร มาดริดเจอกับ ยูเวนตุสนะครับ ซึ่งมาดริด ก็ได้แพ้ยูเวนตุสนาทีแล้วไป2-1ครับ ซึ่ง วันนี้จะแข่งรอบครับ ซึ่งถ้าอยากให้ชัวร์ว่าเข้ารอบเลยก็ ควรอย่างมากสัก2ประตูครับมาดริดนะครับ แต่เพราะว่า ก็ไม่รู้นะครับ มันไม่ขึ้นชื่อนักเตะน่าจะเป็นฮิปปานะฝ่ายตรงข้าม เปเป้อยู่ไหนวะโอ้ยนั่นไง อิสโก โรนัลโด เอาครับมหาเทพโรนัลโดครับ เลี้ยงหมดเลยครับ นะโรนะโอ้โหตาย อิสโก ไข่วะนักเตะไม่ขึ้นชื่อ เจมส์โรดริเกสสกัดได้ไหมโอ้ฮิปปา เกเบล เกเรตเบลฟอร์มไม่ขึ้นนะครับ เพราะว่าเขาไม่เก่งภาษา Spanish งงแล้วสิ Spanish แปลว่าอะไร Spanish ก็คือสเปนนั่นเองครับ ก็ถ้าจะเรียกคนสเปนก็ควรเรียกว่า Spanish นะครับ ไม่ใช่ spy นะครับ spy มันคือเหล้า งอสาระตบมือสิครับรอใครตะลิบิน โคส โอมาเซโล เปเป้ คูส เบนซิม่า เอ้าเหี้ยกู ขออภัยครับ เข้ามาจ่าย อ่านชื่อผิดหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เอาเบลแกเรตเบลเบนซิม่า เบนซิม่าแล้วกันครับ
เรานั่งบ้านลูก
ส่งมาไม่เหลือครับ เปลี่ยนตัวเยอะเย้ยครับกดผิด เอานาบาดมาเล่นหน้า นี่แหละ ถือว่าเป็นการจัดเรียบร้อยครับ โดยคริสเตียโนโรนัลโด เอ้ยทำไมอันเชลอตติตัวดำจัง ปกติไม่ดำขนาดนี้ครับมันยังพอมีขาวๆมั้ง เนี่ย เรียบร้อย
แม่มันคิด
งั้นเดี๋ยวนะครับเอาเจสุนาบาครับ เปลี่ยนแทนคาริมเบนซิม่า ทำไมเบนซิม่ามันผอมแบบนั้นวะ
ก็ได้แต่ว่ามันไปเล่นบาส
โรนาโอเสียบ
น้องปลาได้ลูกบอลมาทำหม้อริ้วเลย
เจมส์เกเรตเบล แกเรตเบลฟอร์มไม่ขึ้นนะเพราะไม่เก่งภาษาสเปน เขาซึ่งมีข่าวหลายทีมนะครับที่จะมาซื้อแกเรตเบล อย่างแมนยูไนเต็ดมั่งก็มีนะครับ โรนัลโด เอ้ยนาบาสโอ้ลงมาปุ๊บคือแบบว่า skill ต่ำเลยครับไม่ใช่ skill ดีพลัง โรนัลโด โอ้วิ่งวิ่งดีนาบาส นี่กูสาเปลี่ยนตัวไปชดนั่นแหละ เอา มาทูดี้ครับแล้วก็เอาลา ไม่ใช่ไฟแล้วครับคูส มาเซโล อิสโก้ โอ้อิสโก้อุตสาห์ซัด เบลนี่นั่งขึ้นเลยยง ไอ้เขามีแต่นั่งลงนั่งขึ้น อ่ะนาบาสครับ ตอนนี้ พลิกโอ้โหก็จะแบบว่าเป็นฮีโร่ของทีม แล้วนาบาสก็นอนอยู่อย่างนั้นแหละ กูกะใจมึงยิงนะ โอ้เห็นไหมว่ามึงจะลุกขึ้น เอ้า กองหลังมาดริดหายไปหมดครับ ไม่เป็นไรมีพี่เปเป้อยู่ครับใครไม่แย่งนี่ตายแน่นอนครับ นาบาสวิ่งนำโอ้ยเมื่อกี้มึงวิ่งนำแล้วสุดท้ายทำไมมึงต้องมานั้นวะไอ้ควาย
เดี๋ยวข้าเก็บมาก่อน
จะสุดนาบาสได้แล้วครับ โรนัลโด อู้ ชัดเจนครับโหซิลบา ใบแดงเลยโหให้แค่เหลือง ดูภาพช้าชัดๆครับ นายบุษาเลี้ยงแบบว่าก็จะส่งคืนกับหลังให้นาบาสดูครับ แม่นาบาสอยู่นะก็จะแบบว่าส่งแล้วดูครับ แต่ไม่เป็นไรไอ้นาบาสยิงจุดโทษครับดูครับ โหดักแบบนี้ เอาขาไปแต่ที่บ้านไหม นะครับโรนลโดไม่เอาครับเอาจะสุดนาบาสครับ ไม่รู้ว่าคาซิยัสดีวะโอ้คาซิยัสเท่เลยนะต้องให้นาวามายิงแทนครับ เจสุดนาบาส เรียบร้อยครับ เป็นปิดประตูท้ายโอ้แล้วตีอีกแล้ว เต้นเต้นสเตอร์ลิต โอ้ไม่เต้นเต้ยสูงครับ เป็นไง อะไรวะ Never off Street ไม่รู้ ทดเวลาครับเรียเดวิดซิลบาออกครับเอาตอนนี้ก็ไม่ทันแล้วเรียบร้อยครับ2-0ครับ เรอัลมาดริดสามารถชนะ เปิดบ้านหรือเปล่าว่าน่าจะเปิดบ้านนะครับ ชนะปารีส แปงแชแมงครับก็จะเล่นมุกกันแต่นึกไม่ออกครับ โอเคครับใครอยากให้คลิปหน้าผมเล่นอะไรอ๋อ man of the match คือโรนัลโดครับ คลิปหน้าอยากให้ผมเล่นอะไรหรือทำอะไรก็คอมเมนต์เอา คลิปหน้าใครอยากให้ผมอะไรหรือเล่นอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ เกมเสือกหลุด